ชาวครบุรีสวมชุดไทยเดินทางเข้าไปเที่ยวน้ำตกต้นแจงอนุรักษ์ความเป็นไทยอวดสายตาชาวโลกค่ะ ช่วงฝนตกแบบนี้ค่ะที่เขื่อนลำแชะตำบลโคกกระชายอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมามีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของธรรมชาติแวะเวียนไปเล่นน้ำและไปชมน้ำตกที่อยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้อันอุดมสมบูรณ์ซึ่งสวยงามตระการตา โดยฝนที่ตกลงมานั้นสร้างความชุ่มชื้นทำให้มีเห็ดและพืชขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นมอสเฟิร์นตะไคร่น้ำจับตัวรวมกลุ่มกันสร้างสีเขียวสดใส มีเห็ดนานาชนิดที่เป็นทั้งเห็ดจิ๋วสีสันสวยงามรวมไปถึงเห็ดป่ากินได้อย่างเห็ดระโงกเห็ดไข่หงส์ต่างก็พากันงอกออกมาให้ได้เห็นซึ่งบางครั้งเวลาที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่ก็เก็บกลับบ้านไปทำอาหารกันด้วย นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีฝูงผีเสื้อนานาชนิดบินว่อนสร้างความสวยงามให้กับน้ำตก ขณะเดียวกันค่ะก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอำเภอครบุรีกลุ่มหนึ่งค่ะที่รวมตัวกันนัดกันใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปที่น้ำตกอุโมงค์ต้นแจงและน้ำตกวังเต่าเพื่อจะนำความสวยงามเหล่านี้ไปอวดในโซเชียลของตนเองเพื่อที่จะเชิญชวนคนไทยร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทยสวมใส่ชุดไทยและเที่ยวไทยบ้านเกิดของเรากระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะผู้ที่สวมใส่ชุดไทยเดินทางไปถ่ายรูปที่บริเวณน้ำตกต้นแจงก็คือนางสาวผุษดีหวนกระโทกค่ะ ชวนกับเพื่อนๆมาทั้งหมด4คนมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่น้ำตกต้นแจงและน้ำตกวังเต่าโดยพร้อมใจกันใส่ชุดไทยมาเที่ยวในวันนี้เพราะอยากจะกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วยรณรงค์ให้คนไทยสวมใส่ผ้าไทยท่องเที่ยวอนุรักษ์และแสดงออกถึงความภูมิใจในความเป็นไทยอีกทั้งนี่ยังจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของอำเภอครบุรีด้วยค่ะ